เราไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์นี้แล้ว
สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะวันนี้วันจะมา
จริงหรือเปล่าว่าโยมตายไปแล้วจะขึ้นสวรรค์
ร่วมบุญนะคะสารทเดือนสิบ
เช่นทานที่เคยทำ
ที่ ตำบลสิมนะคะอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ศีลที่เคยรักษา ภาวนาที่เคยทำเคยสร้างขึ้นมา
วันนี้มีคณะญาติโยมนะคะ
จริง ชีวิตเรานั้นมันสั้นสั้นไม่โยมบางทีถึง100
หลายท่านนะคะทั้งหมู่บ้านแล้วก็หลายหมู่บ้านนะคะมา
ปีไหมคิดว่าเราถึง 100 ปีไหม
ร่วมบุญวันสารทกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ฟัง
ถึงไม่ถึงเนาะอาตมาคิดว่าอาตมาก็ไม่ถึง100 ปีอาตมาก็สังเวชสลดใจ
พระคุณเจ้าเทศนะคะ ที่วัดบ้านสิงห์นะคะ
สังเวชสลดใจตัวเองเหมือนกันนะ ว่าเรานั้นเกิดมาถึง100 ปีไหม บางทีกำลังไม่ถึงก็ไม่ถึง100 ปี บางทีกำลังถึงก็ถึง100 ปี โยมทำอย่างไรให้ถึง100 ปีโยม ก็พยายามหายใจเข้าเนาะ <laughs> พยายามหายใจเข้าลึกๆช้าๆอย่าให้โทสะครอบงำแบบนี้ ถ้าเราเกิดความโกรธขึ้นมากโกรธลูกโกรธหลานโกรธอะไรก็ช่างเถอะ เรื่องความไม่พอใจเราหายใจเข้าลึกๆช้าๆฟอกจิตฟอกใจเราให้จิตใจเราสะอาด ให้ใจจิตใจเราสะอาด ฟอกเรียกว่าฟอกให้สะอาด ตามแจ้งจิตใจเราดำดำเกิดจากอะไรมันเกิดจากโลภะโทสะโมหะ ครอบงำเราลองหายใจเข้าลึกช้าๆกำหนดลมหายใจบ้างบางทีก็พองหนอยุบหนอพุทโธพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นั่งอยู่คนเดียวหลับตาก็ได้ ลืมตาก็ได้แต่หลับตามันไม่เห็นกิเลสก็ต้องหลับตาให้เห็นปัญญาในภายในว่าปัญญาเรารู้จักกิเลสของเราไหม กิเลสของเรานั้นอยู่ในใจเรามีกี่ดวง มีหลายดวง ปกติเขาว่าในทางพระวิธรรมว่าจิตของเรามี121ดวงแต่ละดวงก็เกิดจากธรรมดาแต่เอกคตาจิตมันเกิดขึ้นในภายในก็ว่าจิตดวงเดียวมันผ่องใสอยู่ ให้เราถ้าเราเศร้าหมองก็เพราะอะไรเพราะกิเลสมันจรมา อันนี้ว่าอาคันตุกะเรียกว่ากิเลสมันจรมาเรียกว่าอาคันตุกะ ว่านั้นเถิด เรียกว่าอาคันตุกะถ้าอาคันตุกะมา เราเห็นอาคันตุกะมาแล้วบางที เราไม่ได้ดังใจเราเกิดโทสะขึ้นมานี่เรียกว่าอาคันตุกะเข้ามาอาคันตุกะคือกิเลสมาเยี่ยมเราแล้ว เราป้องกันอย่างไรเราก็ต้องมีสติ มีสติพร้อม ดูพิจารณาร่างกายเราตอนนี้ ญาติของเรามาหรือยัง ตอนนี้ญาติของเราคิดถึงพ่อแม่เราไหม วันเข้าสากวันกตัญญูวันนี้เราคิดถึงพ่อแม่เราไหมโยม ชาวบ้านคิดถึงพ่อแม่ พวกนี้คิดถึงทุกคนเนาะ พ่อแม่ที่ตายไปแล้วคิดถึงทุกคน และญาติของเราคิดถึงทุกคน เพื่อนฝูงเราคิดถึงทุกคน เพราะว่าการงานที่เราจะพึงทำข้างหน้ามันมีไหมโยม มี เพราะเราเกิดมาอยู่ที่เฉยไม่ได้ เราจะเป็นง่อย ดีจะง่อยจะง่อยไป เราต้องทำงาน เราต้องทำงาน ทำงานอย่างไรจึงจะได้เงินมากๆ แต่ปัจจุบันนี้คงจะไม่ได้มากหรอก เพราะยุคโควิด ทำอะไรไม่สะดวก บางคนก็เก็บเงินใช้สอย ประหยัดเงินใช้ อันตรายเหมือนกัน อันตรายไม่เยอะยุคโควิด บางคนก็ใส่หน้ากากไป บางคนก็ไม่ได้ใส่ แต่อาตมาไม่ใส่หรอก บ้านเราคงจะไม่มีมั้งหน้ากาก คงไม่มีมั้งโควิด อาตมาคิดว่านะ เพราะว่าฟังข่าวไปแล้วมีแต่เรื่องโควิด คนต่างประเทศเอามาใส่ในประเทศเรา คนในประเทศเราไม่มีใครเป็น มีแต่คนจากต่างประเทศเท่านั้นเป็น แต่เราป้องกันไว้เพื่อความไม่ประมาทนะโยม เพราะฉะนั้นโยมทั้งหลายที่มาทำบุญในวันนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายอยู่แล้ว อยู่อย่าไปข้างนอก อย่าไป อยู่ให้รับพรก่อน หยาดน้ำ เมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็เอาข้าวปลาอาหารไปวางไว้ที่ต้นไม้ เพื่อให้ญาติของเรา เพื่อให้เปรตทั้งหลายที่เป็นญาติของเราได้แวะมาได้กิน ได้กินอิ่มหนำสำราญ บางคนก็ถือตะกร้ามาเอาข้าวต้ม หาบมาข้าวต้ม บางคนก็ส่องดูเลยว่า เอ๊ะ ญาติของเราอยู่ตรงไหน นั่งอยู่ตรงไหน พวกเปรตเขารู้นะโยม พวกเปรตเขารู้ว่าคนไหนญาติของเขา ถึงตายไปเป็นพันๆ ปี เหมือนญาติพระเจ้าพิมพิสาร เป็นพันๆ ปี เป็นกัปเป็นกัลป์ ยังรู้ว่านี่เป็นญาติของเรา ยังเป็นญาตินี่พระเจ้า คนนี้ชื่อว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นญาติของเรา แปลกมาก เขาไม่ทิ้งเลย เขารู้จักญาติของเขาซะด้วย พวกเปรตเขารู้จัก พวกผีเขารู้จัก เป็นเปรตเขารู้จัก เอ๊ะ ธรรมดา ตามธรรมดาเราเกิดเป็นมนุษย์เราก็ไม่รู้จักกัน แต่มารู้จักกันในโลกมนุษย์นี้ ทำอย่างไรเราให้รู้จักกัน อย่างน้อยก็เราเข้ามาวัด เรียกว่าเป็นญาติธรรมก็ได้ เป็นญาติธรรมก็ได้ <laughs> ดูนาฬิกาก่อน <laughs> นี่ 10 โมงแล้ว อาตมาไม่พูดมาก เพราะฉะนั้น เทศนาวสานในการจบพระสัทธรรมเทศนาในวันนี้ อาตมาขอสมมติยุติลงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อิมินา กตปุญเญนะ ด้วยบุญกุศลที่ท่านทำแล้วในวันนี้ ขอบุญกุศลส่วนนี้จงรวมเป็นตบะเป็นพลปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุ คือมีอายุยืนยาว วรรณะให้มีผิวพรรณผ่องใส สุขะ คือมีความสุขกายสบายใจ พละ มีกำลังกายกำลังใจ ปฏิภาณมีความไหวพริบในการทำงานทำการในอนาคตกาล ถ้าปรารถนาสิ่งประทับไปโดยชอบประกอบโดยธรรมไซร้แล้ว ขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ มีตีฆ้องนำเนาะ โอ้
Ukāsa ukāsa sanno bhante sakkhañca varañca sāsa dhammadesanāni yācāma. Adhipatipati no ānaṃ karissāma. Sādhu.
ครับ ไปกัน
ไม่เปิดพัดลม
เขากินดอกกันใช่ไหม เส้นเดี๋ยวว่า
มันหลายดอก หลายดอก แสนหนึ่ง แสนหนึ่ง เฮ็ดมาก็ใส่
สวัสดีค่ะ นี่เป็นของที่
ของที่เซ่นไหว้บรรพบุรุษครับ
อ๋อ ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ปีนี้ค่ะ มีกี่หมู่บ้านคะที่
มีทั้งหมดหกหมู่บ้านครับ
อ๋อ หกหมู่บ้านมีหมู่บ้านอะไรบ้างคะ
เจ็ดหมู่บ้าน บ้านหนองแคน บ้านโนนสีทอง บ้านห้วย
ค่ะ
แล้วก็วังกระด้ง แล้วก็โนนสีทองครับผม
อ๋อ ค่ะ
เป็นขึ้นตรงกับวัดบ้านสีหมด บ้านศาลาด้วยครับ
ค่ะ
หลายหมู่บ้าน
วันนี้ก็น่าจะประมาณสักบ่ายเสร็จไหมคะ
ตอนประมาณบ่าย 2 ประมาณบ่ายก็จะเสร็จ
บ่ายเสร็จเนาะ
ประมาณเสร็จ
ตอนนี้ก็จะเริ่มพิธีสารทไทยแล้วเนาะ
ครับ เริ่มพิธีนะครับ เซ่นไหว้ของบรรพบุรุษ เป็นห่อข้าวที่เราจัดให้บรรพบุรุษเราครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ญาติพี่น้องทุกคนลูกหลานก็
เสียบไปเลย
ลูกหลานก็มาทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ค่ะ
มาจากกรุงเทพบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ตรงนี้ครับ
เป็นบุญปีละครั้งนะคะ
ปีละครั้งครับนี่เป็นข้าวสากข้าวสากใหญ่ข้าวสากลาวครับ
อ๋อค่ะ
ข้าวสากลาวครับ
อ๋อข้าวสากลาวแล้วมีสวยอะไรด้วยไหม
ก็มีผสมปนเปกันมาครับมีหลายหลายหมู่บ้านก็จะมีเขมรบ้างลาวบ้างสวยบ้าง ผสมกันมาครับผม
อนุโมทนาด้วยเนาะวันนี้นะ
ครับผมวันนี้เป็นวันนัดหมายมาครับวันนี้ครับ
ค่ะทำบุญรวมญาติเนาะ
ครับผมรวมญาติ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
อุปาสะสังโฆพันเตสุขัญจะวรัญจะสัทธัมมเทสนังยาจามะ
ข้างนอกก็มีครับข้างนอก
วิปติปติงปฏิตนังอุตริสามะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา
ก็จะเป็นการทำบุญตักบาตร
ค่ะค่ะ ขอบคุณ
สะภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา สัมมาสัมพุทโธ เว จารณสัมปันโน สุขโต โล โก อนุตตโร ปุริสธัมมะ ติสัทธาเทวมนุสสา พุทโธ ภะคะวา ติสวากขา ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิ อะกาลิโก เอหิปัสสิโก ปนายิโก ปัจจตังเว โอ วิญโย หิติ สุปฏิโน ภะคะวะโต สาวกสัง อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปัน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สา จิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัต ริปุริสายุคานิอัตถปุริส คาลาเอสะภะคะวะโต สาว สังโฆ อาหุนายโย อุนายโย ตาขินายโย ชาลีกาลนิโย อนุตตรัง ยาเกตังโล สา ติ อาหุสัง วิเอมิตัสสะ พุทธันตังที คาลังมุทิตาโค รัสเส นะมา ทานาทิธรรมวิธินาจิตวา โท ตันเต ชะสาภวตุเต ชยัง คาลานิมาลาติเลกมะภิโย สาภาลาเต โค ลัมปนาลาวัน ธรรมตาทยา คันเตสุ ตวิเทนาจิตวามุเนโท ตัน ตัสสะภวตุเต ชยัง คาลานินาลาคิเลงคาชาวัง อติมาตาภูตังพัง ทิจาก Masaneva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā munindo tantejasā bhavatu jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ Iddhībhisaṅkhatamano ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu jayamaṅgalāni. Etāpi buddhamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ Paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
ถวายพระเสร็จแล้ว เหลือ